สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ คุณลูกค้าครับวันนี้ผมจะขออนุญาตทำการรีวิวถ่ายคลิป Toyota Corolla สามห่วงนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ปี เก้าห้า นะครับ คุณลูกค้าจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับนะฮะรถบ้านสภาพเดิมๆนะครับบอกบอกไว้เลยว่าสามห่วงสภาพดีๆ แบบคันนี้หายากมากเลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับคุณลูกค้าเดิมๆเดิมๆไม่เคยชนหนักนะครับคุณลูกค้าไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยนะครับ เครื่องช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะวิ่งทางไกลได้นะครับยางสภาพดีทั้งสี่เส้นนะครับคุณลูกค้าซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ ผมจัดการต่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยิงยาวถึงปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณลูกค้านะฮะ รถเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานได้เลยซื้อไปคุณลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับนะฮะมากันเลยนะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับ ทำการรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ เริ่มต้นกันด้วยด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้า สี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้าสีบางๆเดิมๆนะครับ นะฮะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบสบายๆนะครับ สีไม่แตกไม่ร่อนนะครับ สีไม่แตกไม่ร่อนไม่ร้าว ไม่ซีดนะครับคุณลูกค้านะฮะสีสวยนะครับ บางๆเดิมๆนะครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับคุณลูกค้านะฮะชมได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หลังคงหลังคานะครับ ไม่มีผุนะครับ สวยๆนะครับคุณลูกค้าคันนี้ผมขออนุญาตเอาใจสายเกียร์ออโต้บ้างนะครับ เพราะว่าถูกเรียกร้องเข้ามานะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้าสวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้าลองชมที่ ขอบคิ้วสแตนเลสได้นะครับ นี่นะฮะยิงยาวถึงข้างหลังนะครับผม นะฮะสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับผม นี่เลยครับผม บอกได้เลยว่าสามห่วงสภาพแบบนี้นานๆจะโผล่มาทีนะครับคุณลูกค้านะฮะ และแน่นอนนะครับเรื่องของราคานะครับ มันเหมาะสมมากๆนะครับกับราคาที่ผมจะลงขายให้กับคุณลูกค้านะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตนำพาคุณลูกค้ารับชมบรรยากาศรอบคันกันก่อนนะครับ แล้วก็ภายในด้วยนะครับ ดูกันให้ครบด้วยนะครับ ดูกันให้ครบดูกันให้จบเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจของคุณลูกค้านะครับ นะฮะท่านใดที่มองหารถเอาไว้ใช้สำรองอีกสักหนึ่งคันนี่ผมว่าโอ้โหดีเลยนะครับ เหมาะเลยนะครับ และยิ่งท่านใดที่กำลังมองหารถ เอาไว้ทำงานนะครับ เอาไว้ขับไกลๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับนะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคุณลูกค้าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรุ่นที่ช่างชอบเลยนะ ถ้าแบบว่าเสียขึ้นมานี่คือมันซ่อมง่ายนะครับคุณลูกค้า ซ่อมง่ายแล้วค่าค่าซ่อมค่าบำรุงเนี่ยมันถูกนะครับคุณลูกค้านะฮะเรื่องของอะไหล่นี่เกิดบ้านเกิดเมืองเลยนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับ เป็นอะไรขึ้นมานี่ก็ไม่ต้องปวดหัวนะครับคุณลูกค้าซ่อมง่ายอะไหล่ถูกนะครับ แล้ว ที่สำคัญเนี่ยมันมันไม่มันไม่ค่อยเสียคุณลูกค้านะครับ มันเป็นรถที่ทนมากนะครับ ต่อให้ระยะเวลาจะผ่านไปกี่ปี ต่อกี่ปีมันก็ยังครองอันดับหนึ่งในใจของคุณลูกค้าได้อยู่นะครับนะฮะคนก็ยังนิยมใช้กันเยอะนะฮะกับ Toyota Corolla สามห่วงคันนี้นะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้าชมได้เลยสวยๆนะครับ สีสันสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบสบายๆนะครับนะฮะเครื่องช่วงล่างดีเลยนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับนะฮะโอเคนะ เรื่องของภายนอกเราดูครบไปแล้วนะครับ เรามาดูที่ภายในกันบ้างครับ <coughs> นี่เลยครับคุณลูกค้าโอ้โหภายในสวยนะคุณลูกค้านะ มันเหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายแน่นอนนะครับ แล้วระบบไฟฟ้าเนี่ยมันใช้งานได้ครบนะครับคุณลูกค้ากระจกนะครับ กระจกตรงประตูสี่ประตูเนี่ยมันขึ้นลงครบนะครับมันแล้วมันสามารถควบคุม control ในที่สวิตช์ฝั่งฝั่งคนขับได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เบาะสภาพดีๆนะครับ เบาะกำมะหยี่เดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับผมเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ คุณลูกค้า แสงอาทิตย์ส่องไปบ้างต้องขออภัยนะครับ ดูคอนโซลบ้างครับ คอนโซลสวยๆนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับ นี่เลยนะครับผม เดิมๆนะฮะคุณลูกค้าลองชมวิทยุได้นะครับ วิทยุนี่คือเดิมออกมาจากศูนย์เลยนะครับของ Toyota นะครับ เป็นระบบม้วนเทปด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยนะครับ แต่ทุกวันนี้มันระบบม้วนเทปเราไม่ค่อยนิยมกันแล้วเนาะนะฮะมันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบจอ แอล อี ดี บ้างจอทัชสกรีนบ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับคุณลูกค้านะฮะดูเก๊ดูอะไรก็ยังสมบูรณ์นะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้สี่ speed เข้าง่ายนะครับผมไม่ไม่ต้องรอนะครับตื่นเช้ามาก็ขับเคลื่อนออกตัวได้เลยนะครับผมนะฮะนี่เลย <coughs> แต่ตอนเช้าๆเนี่ยคุณลูกค้าสมมุติว่าคืนทั้งคืนเนี่ยคุณลูกค้าจอดรถนานๆหลายชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมผมขออนุญาตแจ้งเป็นความรู้นิดนึงนะครับ สมมติว่ากลางคืนเนี่ยเราจอดนานๆติดต่อกันหลายๆชั่วโมงเนี่ยระบบน้ำมันหล่อลื่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไหลลงไปกองกันอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนก่อนออกตัวในรอบเช้านะครับ คุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะขับรถยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ควรอุ่นเครื่องก่อนนะครับ อุ่นเครื่องก่อนให้มันได้สักห้านาทีก่อนออกตัวนะครับ แล้วมันก็จะช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้นะครับ อันนี้รถผมเองผมก็ทำเป็นประจำนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะถ้าคุณลูกค้าสตาร์ทสตาร์ทเครื่องแล้วออกตัวไปเลยเนี่ยโอกาสที่เครื่องยนต์ของคุณลูกค้าสึกหรอเร็วเนี่ยมันจะมันจะเร็วมากนะครับคุณลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วควรอุ่นเครื่องก่อนอย่างน้อย สามถึงห้า นาทีนะครับผมโอเคครับ เข้าสู่เรื่องราวของ Toyota สามห่วงคันนี้กันต่อครับ ประตูหลังซ้ายนะครับคุณลูกค้าสวยมากนะครับคุณลูกค้าสวยๆเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ เบาะสะอาดมากนะครับ ภายในแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคุณลูกค้านะ นี่เลยครับผม รถยนต์ราคามอเตอร์ไซค์นะครับคุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เอาไว้ใช้สำรองอีกสักหนึ่งคันนะครับ คุณลูกค้านะฮะนี่เลย สวยมากนะครับ คุณลูกค้าไม่เคยชนนะ รถไม่เคยชนนะครับ สีสันเนี่ยสวยงาม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เครื่องช่วงล่างดีแน่นอนนะครับคุณลูกค้าซื้อไปคุณลูกค้าไม่ต้องซ่อมเลยนะนะฮะเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ นี่เลยวิ่งทางไกลได้ด้วยนะนะฮะวิ่งข้ามจังหวัดได้ได้แบบสบายหายห่วงนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคุณลูกค้ามันประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะครับและได้เป็นระบบเกียร์ออโต้ได้เครื่องยนต์หัวฉีดนะครับได้พวงมาลัย power นะครับผมกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับนะฮะโอเคมาดู ด้านในฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่เลยครับ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับผม นี่เลยครับผม ภายในสวยๆนะครับ เหมาะสมกับราคาแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ถูกจนเกินไปไม่แพงจนเกินไปนะครับแต่ผมขออนุญาต รถยนต์สามห่วงเนี่ยมันมีราคา ตามท้องตลาดนะฮะคุณลูกค้า หมื่นกว่าบาทสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นมีหมดเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ รถยนต์มือสองนะครับรถยนต์มือสองเก่าๆนี่นี่นี่ถือว่าเป็นรถเก่านะครับคุณลูกค้านะฮะถือว่าเป็นรถเก่าไปแล้วนะครับรถเก่าที่ยังใช้ได้นะครับ มันวัดกันไม่ได้ที่รุ่นนะฮะคุณลูกค้ามันวัดกันไม่ได้ที่รุ่นนะครับ นะฮะ บางท่านบอกอาจจะบอกว่าเห็นตรงนั้นขายหมื่นหนึ่งเห็นตรงนี้ขายสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นไงครับมันวัดกันที่ที่รุ่นไม่ได้มันมันต้องวัดที่สภาพนะครับคุณลูกค้ามันต้องเอาสภาพมาวัดกันนะครับ โอเคนะครับ ดูด้านหลังกันต่อครับ ฝาท้ายสวยๆนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับผม สวยมากนะครับเดิมมากนะครับคุณลูกค้า ลองรู้รอยอาร์คได้นะครับคุณลูกค้ารถไม่มีชนมาเลยนะฮะคุณลูกค้าก็เจ้าของเดิมนี่ดูแลดีมากๆนะฮะ นี่เลยนะครับ ท้ายสวยๆนะครับอ่ะชม ยางอะไหล่กันบ้างนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบพร้อมเลยนะครับคุณลูกค้าเดินทางไกลได้แบบสบายๆเลยนะครับ ได้หลักสวยๆนะครับไม่ลงไม่แรงผมจัดการให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มันเป็นของที่ต้องมีนะครับผม นะฮะโอเค นี่ฮะ หนึ่งจุดหก นะครับ โอ้โหสวยนะครับคุณลูกค้าสวยมากๆนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับมาดูกันนะฮะว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับ นี่เลยนะครับผม สวยๆได้ล้อแม็กด้วยนะครับ มันได้สภาพนะครับคุณลูกค้ารถยนต์คันนี้ได้สภาพมากๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ มาชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างครับขออนุญาตสักครู่เดียวนะครับ เออ โอเค นี่นะครับคุณลูกค้าฝากระโปรงหน้าเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับวิธีสังเกตง่ายๆก็คือตราประทับโตโยต้าก็ยังอยู่นะครับผมนะฮะมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับผมนะครับ ดูชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างครับนี่เลยนะครับผม นี่เลยครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์ สิบหก วาล์วนะครับ สิบหก วาล์ว อี เอฟ ไอ นะครับ ซี เอ หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะครับ สุดยอดแห่งความทนทาน สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะฮะ สวยๆนะครับ เครื่องแน่นๆนะฮะคุณลูกค้า ชิ้นส่วนภายในของเครื่องแน่นๆนะครับ คานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับคุณลูกค้า ลองสังเกตได้ด้วยตาของคุณลูกค้าเลยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ตัวเลขยังอยู่ครบนะครับผม นี่เลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวลำดับต่อไปอ่ะขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับ ไดชาร์จเนี่ยคุณลูกค้าจะได้เป็นลูกใหม่ด้วยนะครับผมนี่ฮะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มันคุ้มค่ามากๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ มากันเลยครับผม เครื่องยนต์บอกได้เลยว่าสตาร์ททีเดียวติดไม่มีงอแงนะครับคุณลูกค้าหนึ่งสองสามนี่ครับ เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับพวงมาลัยเบามากนะครับคุณลูกค้าพวงมาลัย power นะครับผมนะฮะกระจกใช้ได้ครบนะนะฮะนี่เลยสามารถควบคุม control ได้ที่สวิตช์ฝั่งคนขับนะครับนะฮะบางคันเนี่ยผมผมที่ผมแจ้งว่าใช้ได้ครบก็คือครบนะ บางคันก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันอาจจะอ่าจะรบกวนเวลาของคุณลูกค้านานจนเกินไปนะครับผมนะฮะอ่าดูฝั่งคนขับนะครับโอเคนะนะฮะใช้งานได้ครบนะครับคุณลูกค้า มาฟังเสียงเครื่องกันบ้างครับ เครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับ คุณลูกค้าไม่มีสะดุดนะครับ นี่เลยครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ เดินเรียบมากๆนะครับผม นี่เลย โอเคนะครับ ผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่เดียวนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corolla สามห่วงนะครับ รถยนต์ปีสอเอ่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับหรือว่าปี เก้าห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับนะฮะรถได้สภาพมากๆนะครับคุณลูกค้าสภาพเดิมๆไม่เคยชนนะครับผมสีสันเนี่ยผมมอบให้เลยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวไม่ซีดและก็ไม่ด้านนะครับ เครื่องช่วงล่างจบแน่นอนนะครับ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ รถพร้อมใช้งานได้เลยคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับผมสนใจมาทดลองดูและทดลองขับไกลๆได้เป็นร้อยโลได้เลยสบายเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะมาได้เลยที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับ แต่ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับ ส่งได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับนะฮะและที่สำคัญผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับ ผมเมื่อวานก่อนผมก็ไปส่งที่อำเภอกระนวนนะครับ ผมอำเภอกระนวน ขอนแก่นเนาะนะฮะ คุณลูกค้าก็เป็น ข้าราชการเกษียณอายุราชการนะครับผมนะฮะท่านก็ซื้อ Honda ซี อาร์ วี สีดำไปครอบครองแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ วันเดียวกันนะครับผมก็จัดส่ง Toyota Solana Vios สีส้มไปนะครับคันนั้นไม่ได้ลงคลิปนะนะฮะคันนั้นไม่ได้ลงคลิปพอดีว่าลูกค้าติดต่อเข้ามาหลังไมค์นะครับผมยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคครับคุณลูกค้าและรถยนต์คันนี้นะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นเจ้าของในราคาที่ สามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า สี่หมื่นเก้าพัน บาทผมตอบให้ตรงนี้เลยว่าไม่แพงเลยนะครับกับรถที่พร้อมใช้งานแบบนี้นะครับผมสภาพแบบนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะที่อื่นอาจจะมีนะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น มีหมดเลยนะครับคุณลูกค้ารถเก่าต้องวัดที่สภาพอย่างเดียวนะครับวัดที่รุ่นไม่ได้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทอยากเป็นเจ้าของโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะฮะหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะครับขอวิดีโอคอลดูรถสดๆได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ วันนี้ผมโบ้พร้อมกับ Toyota Corolla สามห่วงคันนี้สวยๆแบบนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อน เอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ